พรานเฒ่าที่ถูกพรานในหมู่บ้านเดียวกันยิงตายอยู่กลางป่าด้วยความสงสัยว่าแกไปฆ่าพรานในหมู่บ้านตายซึ่งไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านต่างก็รู้ดีว่าพรานเฒ่าผู้นี้มีอาคมไสย์ดำอวิชชาที่แตกต่างจากพรานทั่วๆไปที่มีไว้ใช้ป้องกันตัวกันในยามเมื่ออยู่ในผืนป่าและสืบทอดต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจึงคิดว่าพรานเฒ่าผู้นี้ต้องกลายเป็นเสือสมิงด้วยอาคมไสย์ดำอวิชชาที่มีอยู่เพราะทุกครั้งที่มีพรานหรือชาวบ้านถูกฆ่าตายก็มักจะมีคนพบเจอกับเสือลายพาดกรและพรานเฒ่าอยู่ในป่าบริเวณเดียวกันด้วยร่องรอยของเหยื่อก็ถูกกัดฉีกกินซึ่งมันก็บ่งบอกว่าเป็นฝีมือของเสือหลังจากที่พรานเฒ่าถูกฆ่าตายก็ได้ทิ้งลูกสาวเอาไว้ให้อยู่ตามลำพังและกลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านเธอถูกตราหน้าว่าเป็นลูกของเสือสมิงที่ทำให้ชาวบ้านต้องตายไปหลายคนและเธอเองก็คงจะไม่พ้นต้องกลายเป็นเสือสมิงเช่นเดียวกันกับพ่อเพราะวิชาอาคมไสย์ดำทุกอย่างนั้นพรานเฒ่าได้ถ่ายทอดให้กับลูกสาวไว้จนหมดแล้วหญิงสาวกำพร้าก็เลยต้องหลบซ่อนหนีเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเมื่อไม่สามารถที่จะเข้ากับกลุ่มของชาวบ้านได้แต่กระนั้นแล้วหญิงสาวก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรที่จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตเพียงลำพังในผืนป่าภัยอันตรายก็คงจะไม่สามารถที่จะมาแผ่วพานกับเธอได้ถึงจะเป็นหญิงสาวแต่ก็มีฝีมือในการใช้อาวุธและวิชาอาคมแม้ว่าจะเป็นอาคมไสย์ดำอวิชชาก็ตามแต่เธอก็สามารถที่จะควบคุมมันเอาไว้ได้เมื่อเข้าไปอยู่ในป่าก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบมาร่วม2 เดือนคิดว่าคงจะไม่มีใครเข้ามารบกวนหาเรื่องหาราวเหมือนกับพ่อของตนหญิงสาวรู้ดีว่าแม้ว่าพ่อของตนจะมีอวิชชาอาคมซึ่งเป็นวิชาที่รังเกียจของพรานและชาวบ้านแต่เชื่อว่าพ่อไม่เคยใช้วิชาพวกนั้นไปรังแกหรือว่าทำร้ายใครแน่ก็ตั้งแต่เด็กจนโตมาพ่อสอนสั่งให้ทำแต่เรื่องดีๆและเป็นคนที่ชอบถือศีลภาวนาด้วยกันทั้งพ่อทั้งลูกด้วยซ้ำแม้จะเป็นพรานแต่ก็จะล่าเอาเฉพาะกับสัตว์เล็กๆที่พอจะกินกันได้สองพ่อลูกเท่านั้นไม่เคยคิดที่จะล่าสัตว์ใหญ่ซึ่งหากว่าพ่อกลายเป็นเสือสมิงจริงๆก็ไม่มีทางที่กระสุนปืนจะยิงพ่อตายได้ง่ายๆหรือแม้จะไม่ได้ใช้วิชาเสือสมิงที่มีอยู่ก็ตามกระสุนปืนก็ไม่สามารถจะระคายผิวของสองพ่อลูกนี้ได้ด้วยอาคมอันเข้มขลังและสองพ่อลูกก็ไม่เคยใช้วิชาอาคมเสือสมิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่พ่อยอมตายก็คงเพราะว่าอยากจะให้เรื่องมันจบไปลูกสาวจะได้มีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขร่วมกับชาวบ้านต่อไปเพราะตนเองก็แก่เฒ่าชราไปมากแล้วไม่รู้ว่าจะอยู่ได้สักอีกกี่ปี แต่ทุกอย่างมันกลับมาได้เป็นอย่างที่พรานเฒ่าได้คิดเอาไว้และบัดนี้ก็ได้มีชาวบ้านเข้ามาหาเรื่องถึงที่เพราะเกิดมีชาวบ้านและพรานถูกฆ่าตายขึ้นมาอีกทุกคนก็เลยเพ่งเล็งมาที่หญิงสาวซึ่งเป็นผู้เดียวที่สืบทอดวิชาไสย์ดำมาจากผู้เป็นพ่อซึ่งกลายไปเป็นเสือสมิงตามที่ชาวบ้านคิดกันเอาเองจึงถูกชาวบ้านที่เป็นพรานรอบเข้ามาดักยิงอยู่หลายครั้งแต่กระสุนปืนกลับไม่สามารถจะทำอะไรหญิงสาวได้นั่นก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับพรานพวกนั้นว่าหญิงสาวกลายเป็นเสือสมิงไปจริงๆกระสุนปืนแม้จะลงอาคมก็ทำอะไรหญิงสาวไม่ได้ก็เลยยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านและพรานพวกนั้นเป็นอย่างมาก ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาย่ำกายใกล้กับถิ่นที่อยู่ของหญิงสาวอีกแต่การตายของชาวบ้านก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยมาจากร่องรอยคงไม่ต้องบอกว่ามันเป็นฝีมือของเสือจริงๆและก็มีพรานหลายคนพบเจอกับมันด้วยแต่ทุกครั้งก็ต้องพากันหนีเอาตัวรอดเพราะรู้ว่าแม้กระสุนอาคมก็ยังทำอะไรมันไม่ได้แม้แต่พรานรุ่นใหญ่และพรานเฒ่าในหมู่บ้านก็ไม่มีอาคมอะไรที่เข้มขลังพอที่จะจัดการกับเสือสมิงได้แม้แต่คนเดียวทำได้เพียงแค่สั่งให้ลูกบ้านและพรานที่ต้องไปหากินอยู่ในผืนป่าต้องระมัดระวังตัวกันเอาเองเพื่อไม่ให้ตนเองต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือก็เท่านั้นซึ่งเรื่องเสือสมิงที่ชาวบ้านกล่าวหาพ่อของตนเองหญิงสาวก็อยากจะพิสูจน์ให้รู้ด้วยตัวเองว่าไอ้เสือลายพาดกรที่ชาวบ้านว่าเป็นเสือสมิงนั่นมันมาจากไหนและเกิดจากอะไรกันแน่ก็เลยแอบเข้ามาดักซุ่มนั่งห้างอยู่ตามป่าที่ชาวบ้านเข้าไปหาล่าสัตว์อยู่หลายครั้งจนมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เสือมันจะหิวกระหายและออกล่าเหยื่ออีกครั้งและดูเหมือนว่ามันจะรู้ความเคลื่อนไหวของชาวบ้านที่เป็นพรานว่าจะเข้ามาล่าสัตว์อยู่ตรงไหนบริเวณใดของผืนป่าและตัวของหญิงสาวเองก็รู้ถึงได้เข้าไปมัดห่างเอาไว้ล่วงหน้าแล้วช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆก็ได้มีพรานหนุ่มสองคนซึ่งก็คือทิดช่อกับทิดไพรเดินดิ่งเข้าไปป่าบริเวณที่เป็นโป่งดินซึ่งเป็นที่หมายหญิงสาวก็เฝ้ามองอยู่อย่างสงบบนนั่งห้างของตนเองและเห็นความเคลื่อนไหวทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งนอกจากทิดช่อกับทิดไพรสองคนนั้นแล้วก็ยังมีพรานอีกคนที่ตามหลังมาห่างๆแต่พรานที่มาที่หลังนั่นเป็นพรานวัยเกือบจะ60ซึ่งชาวบ้านหรือแม้แต่หญิงสาวก็รู้จักเป็นอย่างดีซึ่งก็คือพรานเหิมซึ่งเป็นพรานรุ่นเดียวกันกับพ่อของหญิงสาวหญิงสาวรู้สึกแปลกใจว่าทำไมต้องมาหาล่าสัตว์อยู่ในป่าบริเวณเดียวกันเมื่อเห็นว่ามีพรานคนอื่นเข้ามาอยู่ในป่าบริเวณนั้นแล้วก็น่าจะแยกไปยังผืนป่าแถบอื่นหรือไม่ก็คนละฟากฝั่งของโป่งเพราะว่าโป่งดินนั่นก็มีขนาดใหญ่และก็มีสัตว์ป่าลงมาหากินที่โป่งได้ทุกทิศทุกทางแต่กลับทำท่าทางลับๆล่อๆจ้องมองทิศช่อกับทิศภัยอยู่ตลอดเวลาเหมือนจะหาโอกาสหรือจังหวะอะไรสักอย่างจนพรานหนุ่มทั้งสองแยกกันหาตัดท่อนไม้เพื่อจะปีนขึ้นไปมัดห้างพรานเหิมก็เดินดิ่งเข้าไปหาทิดช่อทันทีเมื่อเข้าไปถึงตัวของทิดช่อ จู่ๆร่างของพรานเหิมก็กลับพุ่งกระโจนลงคลานสี่เท้ากลายเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาพุ่งกระโจนเข้าขย่ำร่างของทิดช่อที่ไม่ทันได้ระวังตัวทิดช่อได้แต่ร้องเสียงลั่นด้วยความเจ็บปวดแค่อึดใจเดียวก็ดิ้นพล่านขาดใจตายคาคมเขี้ยวทิดไพรได้ยินเสียงร้องลั่นของทิดช่อก็ถือปืนวิ่งเข้ามาดูเมื่อเห็นว่าเป็นเสือลายพาดกรก็ตกใจปืนในมือก็ลั่นโป้งกระสุนไม่ได้ถูกไอ้ลายพาดกรนั่นแต่มันก็ปล่อยให้ทิดไพรแหกปากร้องลั่นหนีเอาตัวรอดไปได้หญิงสาวที่อยู่บนนั่งห้างรู้ว่าควรต้องทำยังไงกระสุนที่ลงอาคมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยัดเข้าใส่ในลำกล้องเพราะรู้ดีว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถจะฆ่าเสือสมิงได้สับไกเสียงดังสนั่นกระสุนอาคมก็พุ่งตรงไปยังร่างของเสือสมิงบริเวณกลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำร่างเสือสมิงพลานเหิมสะดุ้งเฮือกเสถลาไปนิดหน่อยก่อนที่มันจะหันขวับขึ้นมามองบนต้นไม้เหมือนรู้ว่าผู้ที่ยิงนั้นอยู่บริเวณไหนของป่าเมื่อเห็นว่ามีร่างของหญิงสาวอยู่บนนั่งห้างที่อยู่บนต้นไม้ไม่ไกลกันมากนักก็ส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหหญิงสาวก็จ้องมองตามันไม่กระพริบแต่ปากก็ได้พร่ำบ่นคาถาอาคมที่พ่อได้ถ่ายทอดให้ไว้เพียงครู่เดียวก็วางปืนกระโจนพรวดลงจากนั่งห้างที่มีความสูงรวม10 เมตรคงจะไม่มีใครเห็นว่าช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างร่างของหญิงสาวได้กลายไปเป็นเสือลายพาดกรด้วยอาคมไสย์ดำอวิชชาเสือสมิงบวกกับจิตที่แก่กล้าจากการที่ชอบถือศีลภาวนาร่างเสือสมิงของเธอจึงมีความใหญ่โตบึกบึนมากกว่าเสือสมิงพลานเหิมเกือบเท่าตัวแต่สัตว์อาคมทั้งสองก็กระโจนเข้าขย่ำกันอย่างไม่มีใครกลัวใครพลานเหิมคงไม่อยากให้ใครรู้ความลับของตัวเองที่กลายเป็นเสือสมิงและฆ่าชาวบ้านทั้งพลานตายส่วนหญิงสาวต้องการที่จะล้างแค้นให้กับพ่อของตัวเองที่ถูกชาวบ้านกล่าวหาไม่มีทางที่ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายยอมแพ้และล่าถอยแม้ว่าร่างเสือสมิงของพลานเหิมดูยังไงก็ไม่มีทางที่จะสู้เสือสมิงสาวได้กระทั่งวิชาอาคมก็มีความเข้มขลังต่างกันมากต้นไม้ใบหญ้าในป่าบริเวณนั้นต่างก็หักล้มละเนระนาดฝุ่นตลบไปทั่วทั้งผืนป่าเสียงการต่อสู้ก็ดังสนั่นไปทั่วเสียงร้องคำรามดังลั่นดังไปถึงพรานที่นั่งห่างอยู่ไกลออกไปไม่ต้องบอกว่าพรานพวกนั้นหวาดกลัวเสือสมิงมากแค่ไหนจากเสียงที่ร้องคำรามลั่นของเสือสมิงทั้งสองก็เหลือเพียงแค่เสียงเดียวที่ร้องคำครวญด้วยความเจ็บปวด ร่างเสือสมิงพรานเหิมสู่พละกำลังของเสือสมิงสาวไม่ได้แม้แต่น้อยก็เลยถูกทั้งกรงเล็บและคมเขี้ยวฝังเข้าไปทั่วร่างหนังที่ว่าเหนียวกลับเต็มไปด้วยบาดแผล มันไม่อาจต้านทานอาคมเสือสมิงไสย์ดำของหญิงสาวได้ เลือดสดๆแดงฉานไปทั่วร่าง พร้อมกับเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่มีทางที่มันจะหนีเอาตัวรอด ด้วยมีคนรู้ความลับของตนเอง พรานเหิมย่อมหมดหนทางที่จะย้อนกลับไปอยู่ที่หมู่บ้านได้อีก ก็เลยตัดสินใจที่จะสู้ตาย พุ่งร่างอันบอบช้ำ เข้าปั้มฟัดกับเสือสมิงสาว แต่ก็ถูกกรงเล็บตบกระเด็นออกไป เสือสมิงสาวพุ่งกระโจนเข้าขย่ำเข้าที่ลำคอ ก่อนที่จะใช้คมเขี้ยวกระชากสุดแรง จนเนื้อหนังฉีกสะบั้น ลำคอของร่างเสือสมิงพรานเหิม ฉีกขาดเป็นแผลขนาดใหญ่ เลือดสดๆทะลักออกมาแดงฉาน นอนดิ้นพล่านตาเหลือกถลน อ้าปากผงาบผงาบ พยายามกระเสือกกระสนจะสูดอากาศเข้าไปสุดฤทธิ์ แต่นั่นก็เป็นแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของมัน เพราะร่างที่ดิ้นพล่านค่อยๆเงียบลงและขาดใจตายในที่สุด ร่างเสือสมิงที่มีลำตัวครึ่งบนเป็นคน ครึ่งล่างยังเป็นเสืออยู่ นอนตายอยู่ไม่ห่างจากร่างของทิดช่อ เสือสมิงสาวเยื้องย่างออกไปจากป่าบริเวณนั้นอย่างเงียบสงบ เธอไม่ได้กลับไปที่อยู่อาศัยเดิม แต่หายเข้าไปในป่าลึกอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครได้พบเห็นอีก ส่วนทิดไพรวันรุ่งขึ้น ก็ได้พาชาวบ้านเข้ามานำร่างของทิดช่อออกไป ถึงได้มาเจอกับร่างของพรานเหิม ที่กลายเป็นเสือสมิงครึ่งคน จึงเข้าใจว่าพรานเหิมนี่เอง ที่เป็นเสือสมิงฆ่าชาวบ้านและพรานตายไปหลายคน แต่จากสภาพการตายของพรานเหิมเอง ก็คงไม่พ้นถูกเสือด้วยการฆ่าตาย และเสือที่จะสามารถฆ่าเสือสมิงตายได้ ก็ต้องเป็นเสือสมิงด้วยกัน ชาวบ้านจึงคิดว่าน่าจะเป็นหญิงสาว ซึ่งเป็นผู้เดียวที่มีอาคมไสย์ดำอวิชชา ที่สืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อ ก็คงจะหาทางที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพ่อตัวเอง ว่าไม่ได้ฆ่าชาวบ้านและพรานที่ตายไป แต่กลับเป็นพรานเหิมที่ชาวบ้านให้ความนับถือนี่เอง ที่เป็นเสือสมิง แต่แม้ว่าจะรู้ความจริง ชาวบ้านก็เกรงว่าหญิงสาวอาจจะสร้างความเดือดร้อนขึ้นให้ในภายหลัง เพราะความโหดร้ายของเสือสมิง ดีแล้วที่หญิงสาวหายตัวเข้าป่าลึกไป ขืนอยู่ต่อไป ชาวบ้านคงต้องหาเรื่องอีก อย่างไม่จบไม่สิ้น ด้วยความคิดที่ตื่นเขินและเห็นแก่ตัวของชาวบ้าน ในหมู่บ้านนั้นจึงมีแต่เรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน แต่กลับพากันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง สุดท้ายจึงต้องพึ่งพาตนเองกันเรื่อยมา จนหาความสุขไม่ได้ ก็ต้องแยกย้ายกันไปตั้งหลักปักฐาน หากินอยู่ถิ่นอื่นกันหมด ปล่อยให้หมู่บ้านแห่งนั้นกลายเป็นหมู่บ้านร้าง และกลายเป็นตำนานเรื่อยมา